จิ
หยองขา
ไอมอสพวกเนี้ย
แป๊บนึงนะตำรวจโทรมาครับผมเรื่องปล้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
คุณคุยกับเราเหรอ
อ๋อเปล่าคุยกับข้างนอกตำรวจจะคุยด้วยผมเลยแอบมาผมอยากคุยกับคุณไง
คุณคุยกับใคร คุณอยู่ไหนคุณหยอง
อะไรนะครับ
คุณหยองอยู่ไหนเหรอครับ
ผมไม่มีรถนะเดินอยู่กลางทาง
คุณอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้
เอาจีมาดิอย่าเราไปรับ
แป๊บนึงเดินอยู่กลางทางเลยอ่ะ
นั่นแหละอย่าไปรับไงเอาส่งจีมาสิ
อืมมันลำบากคุณไหมอ่ะเกรงใจ
ไม่ลำบากครับเราไม่ได้ทำอะไร
ไม่ลำบากใช่ไหม
ไม่
โอเคเดี๋ยวส่งจีให้นะครับ
ได้ครับได้ส่งมาเลยนะ
ได้ครับแบบได้ครับ
โอเค
เขาจะมี
คุณวิ่งออกมาจากบ้านคุณไก่ไหมเนี่ยคุณหยอง คุณหยอง
เอาไอ้เหี้ย คุณผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมยืนนิ่งๆกับคุณจะทำยังไงครับ คุณ
คุณหยอง
ครับผม ผมเห็นผม รู้ผมรู้หมดแล้วนะ ที่คุณบอกไม่มีแฟนอะ
แล้วฉันก็ไม่มีแฟนแล้วทำไมอ่ะ
ผมเห็นหมดแล้วครับวันนั้นนะ
เป็นที่ไหนอ่ะ
ผมแอบไปในพุ่มครับ
คุณอะไร
พุ่มไม้ครับผม
เอาแสดงว่าเราเป็นแฟนคุณเหรอ
คุณกอดกับคนอื่นไงผมแอบอยู่ผมเห็นหมดละ
บ้า
คุณมาโกหกว่าผมไม่มีแฟนทำไมอะ
กอด กอดกันมันไม่ผิดนะครับเพื่อนกันก็กอดกันได้
คุณไซส์กันด้วยอ่ะ
ฉันไปไซส์คนอื่นได้ยังไง มันทำไม่ได้หรอกครับ
คุณมากอดผมทำไมครับ เดี๋ยวแฟน
เรายังมีความรู้สึกดีให้คุณอยู่นะคะ
เอา แล้วก่อนหน้านี้ครับที่คุณไปกับหนุ่ม
หนุ่มคนไหนคะคุณพูดมาเลยค่ะเราจะพาคุณไปเคลียร์
เก็บเห็ด เก็บเห็ดด้วยอ่ะ
เก็บเห็ดนั้นพี่ชายในแก๊งเราค่ะชื่อม็อก ชื่อม็อก
ชื่ออะไรนะ
ชื่อม็อก
ม็อก
ใช่ม็อกค่าค่ะ
แต่ผมจะชอบกันได้ยังไงครับในเมื่อคุณเป็นย่าของคนรู้จักผมอ่ะ
อ้าว ก็ฉันไม่ใช่ญาติคุณนี่คะฉันเป็นย่าของคนรู้จักคุณเฉยๆอะ
เดี๋ยวก่อนนะสมมตินะอ่ะคุณเป็นย่าไอเต้ใช่ไหม
อ่ะฉันเป็นย่าคุณน้องเต้
แล้วถ้าเกิดผมเนี่ยเป็นแฟนกับคุณปุ๊บไอเต้มันจะเป็นอะไรอ่ะ
เต้เป็นหลานคุณไงคะ
เต้เป็นหลานผมแต่ตอนนี้เต้เป็นน้องผมนะ
ใช่ แต่อ้าวคุณจะเป็นไม่นับญาติกันก็แล้วแต่ค่ะฉันไม่ติด
ไม่นับญาติกันได้ด้วยเหรอ
ใช่ ไม่ได้อินขนาดต้องนับญาติกันนะคะ ถ้าคุณมีมามาฉันไม่สามารถเรียกฉันก็ไม่อาจเรียกมามาคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะเรียกเพื่อนก็ได้ค่ะเพื่อนเบิร์ฟเนี่ย
โอ้ความสัมพันธ์มันแปลกมากเลยนะ
แต่ค่ะดิฉันไม่ได้ยึดติดในความสัมพันธ์ค่ะ
ไปหาที่อื่นคุยกันดีกว่าไหมครับเดี๋ยว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันมีอะไรแปลกๆโผล่มาแถวนี้ไม่ค่อยปลอดภัยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวฝากมือถือหน่อยได้ไหมครับเครื่องนึงผมขอแบบอยู่กับคุณโดยไม่ใช้มือถือเลยครับ
ได้ค่ะได้
โอ้คุณเล็กเลยครับ
1613ค่ะ
ไอ้เหี้ยวิ่งทำอะไรกูไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมขับให้ก็ได้ครับ
ดิฉันขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะดิฉันชิงช่องสักครู่
อ๋อไปให้ผมไปห้องน้ำใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะปากคุณก็คายอยู่เออเออโทษค่ะ
ไปห้องน้ำอะไรนะ
เอาค่ะโทษที ดิฉันแบบปวดมากไปหน่อย
อ๋อ
ครู่นะคะเดี๋ยวดิฉันมา
ไปที่ที่ไม่มีไอ้วิลลี่ดีกว่าวะ เราเลยไม่มีเปล่าไม่มีไม่มีไม่เจอหรอก แปลกๆเขาล่อซื้อหย่องผมก็ว่างั้นนะอยู่ผมไม่เคยเล่นหลังโกเอาผมสาบานเลยหลังโกที่ผมเล่นเดียวคือผมเก็บเห็ดผมไม่ยุ่งกับใครเลย เขาต้องเป็นใครมาล้วงความลับแน่นอนอันนี้ผมเห็นด้วย ไอวิลลี่สั่งมาเหรอ
คุณลวงดิฉันไปฆ่าหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมมันดูไกลแสนไกลจังเลยอะ
ลวงคุณไปฆ่างั้นเหรอ เอาล่ะคุณลองกดสนสิ คุณบอกความจริงมาดีกว่า คุณ มาคุยกับผมคุณต้องการอะไรมีคนสั่งคุณมาใช่ไหม อืม
คุณ ดิฉันไม่ต้องการอะไรค่ะดิฉันแค่อยากมาปรับความเข้าใจกับคุณ
มันไม่จริงหรอก
จริงครับคุณหล่อ
ก่อนหน้านี้
คุณหยองมันคือความจริงครับ
แต่ก่อนหน้านี้คุณแทบไม่สนใจผมเลยนะคุณโอลิฟอยู่ๆคุณจะมาเข้าหาผมคุณต้องการอะไรกันแน่
จริงๆแล้วดิฉันก็สนใจคุณนะคะแต่ว่า ดิฉันขออนุญาตกินก่อน
อ๋อฮะ กินอะไรอ่ะ
คุณรู้จักปีโป้ไหมคะ
เอารู้จัก
แต่คุณแก่เกินควรและไม่น่าจะรู้จัก
ไอเคไอมัวละ คุณแก่ <laughs> แก่ <laughs> คุณอายุเท่าไหร่ครับผม
ถึงฉันดิฉันอายุ27ค่ะ
อ๋อ
จริงๆดิฉันก็รู้สึกกับคุณนะคะแต่ว่า
เอากินก่อนดีกว่า คุยไม่รู้เรื่องเลย อายุเท่ากู
จริงๆแล้วดิฉันก็รู้สึกดีกับคุณละค่ะ แต่ทีนี้มันมีเส้นขั้นบางๆอยู่อะค่ะ
เส้นขั้นอะไรอะ
จริงๆแล้วดิฉันยังลืมคนเก่าไม่ได้ค่ะแต่ตอนนี้ดิฉันลืมได้แล้ว
อืม คุณต้องการผมเป็นในการลืมคนเก่าเหรอฮะ
มันไม่ได้ให้คุณไม่ฉันดิฉันไม่ได้ให้คุณมาเป็นคนที่ ดิฉันต้องลืม เพื่อแบบว่าคลายเหงาหรือใดๆนะคะดิฉันแค่แบบอยากแบบเริ่มต้นความรู้สึกดีๆกับคนใหม่อะค่ะ
ผมมีค่าแค่เป็นเครื่องมือให้คุณลืมคนเก่าอย่างนั้นเหรอ
คุณมีค่ามากกว่านั้นอีกนะคะ
ตีกี่ทีอ่ะสนามแดงอ่ะ
19ค่ะ
19 ที19 ล้าน แล้วทำไมคุณถึงมาชอบผมล่ะ ผมไม่หล่อเหมือนแฟนเก่าคุณนะ
คุณรู้ได้ยังไงคะ ว่าเขาหล่ออะ
อ๋ออ๋อก็มีแต่คนบอกผมว่าผมหน้ายาวอะไรเงี้ยหน้าเหมือนลิงชิมแปนซีหน้าเหมือนซีซ่าครับขำเลยครับ คุณขำอะไรอ่ะ
คือพูดถึงหัวเราะ ขอโทษค่ะดิฉันหัวเราะดัง
คุณหัวเราะหน้าผมเหรอ ฮะ
ดิฉันหัวเราะคำที่คุณพูดค่ะที่คุณโดนบูลลี่มาแต่จริงๆมันก็ไม่เหมือนนะคะ
จริงเหรอ
ไม่ มันเหมือน มันไม่เหมือนอะไรสักอย่างที่คุณว่ามาเลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
คุณคล้ายๆหวานใจฉันมากกว่า
คุณกำลังล่อซื้อผมผมมองออกผมเจอมาเยอะแล้วคุณโดนใครสั่งมาไอวิลลี่ใช่ไหมไอวิลลี่หลอกฮะ
ใช่ค่ะ ฉันไม่รู้จักวิลลี่เป็นการส่วนตัวนะคะ
แล้วใคร มันไม่
ทุกอย่างมันออกมาจากใจค่ะ
คุณชอบผู้ชายเต้นเกาหลีไหม
อืมไม่ชอบค่ะดิฉันชอบแบบคุณเคยรู้จักคนนี้ไหมคะ
อ่าฮะ
พี่แก้วสังกะสีอะค่ะ
แก้วสังกะสีเหรอ
ใช่ ที่เขาร้องเพลงเนี้ยค่ะโซเดมาดีเดโซดีเดน้ำจี
อ๋อ
เคยฟังไหมคะ
นั่นคุณกับผมคงไปกันแม่ละผมชอบเต้นเกาหลี
คุณจะปฏิเสธเราอย่างนี้สิคะ
ผมเต้นทุกวันเลยอ่ะเกาหลีอ่ะ
เราก็เข้าใจค่ะแต่คุณค่อยปรับเทรนเปลี่ยน taste ตัวเองมาเต้นแบบหนูก็ได้นี่คะ
แล้วผมต้องเปลี่ยนไปคนตามคนอื่นทำไมในเมื่อผมชอบเต้นเกาหลีส่วนคุณชอบแก้วสังกะสีอ่ะ
ก็ในเมื่อเราชอบคุณนี่คะ
ก็ผมเต้นเกาหลีอ่ะ คุณให้ผมทำยังไงอ่ะ
งั้นเราก็มา cover กันไหมคะร่วมกัน
ผมเต้นเกาหลีคุณเต้นแก้วอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่งั้นเราก็มา collab กันไหมคะจะได้แบบลงตัว
collab ยังไงอ่ะ
แบบมาผสมกันนะคะ ร้องเพลงนี้แต่คุณเต้นเกาหลีดีไหมคะ
อ๋อร้องเพลงอ่ะฮะ เออ <coughs> แล้วคุณร้องเพลงเหรอคุณร้องเพลงได้เหรอคุณร้องเพลงได้เหรอครับ
ดิฉันก็ร้องไม่ค่อยพอเท่าไหร่ค่ะแต่ก็จะพยายามร้องให้ดีที่สุด
อ๋อผมขอฟังได้ไหม อือหือ
อะไร
ปีโป้ รสส้มด้วย
คุณรู้ได้ไง
<laughs> กลิ่นมันออกอะครับผม
โอเค
โอ้โหเมื่อกี้ตอนไอแฮมนี่ผมเห็นเศษเศษติดอยู่ร่องฟันด้วยนะเมื่อกี้
อุ้ยขอโทษค่ะ
ลองแบบพี่อยากลองแบบกินให้มันแบบช้าๆครับผม มันติดเลยครับ
ดิฉันก็ อยากมาแสดงความจริงใจกับคุณนั่นแหละค่ะ
มันคงไม่ทันแล้วแหละ ตอนแรกเนี่ยผมบอกเลยนะ ผมให้ใจคุณไปสุดหัวใจเลยแต่คุณเนี่ยกลับไม่สนใจผมเลยสักอย่างหนึ่งแล้วคุณเลือกที่จะไปโดมมากกว่าเลือกที่จะคุยกับผมอะ
ใช่ค่ะนั่นมันคืองานแก๊งค่ะดิฉันเลือกไม่ได้
มันสายไปแล้วแหละโอลิฟ
ยังไม่สายแล้วค่ะคุณหยอง ดิฉันสำนึกผิดและรู้ตัวช้าไปแล้ว
รู้ตัวช้าเหรอ
ใช่ครับ
อืม
คนที่ความรู้สึกช้ามากๆเลย แล้วพอเสียคุณไปดิฉันแทบขาดใจอ่ะ
มันเป็นยังไงอาการตอนไม่มีผมเนี่ยฮะ
มันรู้สึกแบบ ว้าเหวค่ะ
หว่าเว้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
รู้สึกอยากคุยทุกคนเลยค่ะ
อยากคุยทุกคน
<laughs> ไม่ใช่
เด็กนะอยากคุยทุกคนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอยากคุยแบบเพื่อระบายความเหงาอะค่ะ เพื่อระบายแบบสิ่งที่เราเสียใจอะค่ะ
ระบายความเหงา อ๋อ
หมายถึงกับเพื่อนกับฝูงค่ะ
อ๋อฮะ อืม
คุณหยองให้โอกาสเราได้ไหมคะ
คุณมีเงินในบัญชีเท่าไหร่เหรอ
ตอนนี้เหรอคะ
อืม
100,000ค่ะ
100,000เหรอสมมติเนี่ยผมขอคุณ100,000อ่ะคุณให้ผมไหม
ใช่ค่ะ ถ้า เรามีหมดเราให้หมดเลยค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
แต่ผม
เรามีน้อยก็จริงแต่เรามีทั้งหมดเท่าที่เรามีให้คุณนะคะ
แต่ผมคง ผมคง ผมคง
มันจนไปใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ผมคงคุยกับคุณไม่ได้หรอกครับ ผมไม่มีเฟซไอซี
ก็ไม่ต้องเราไม่ต้องคุยเฟซไอซีก็ได้
ผมได้ยินค่ะผมได้ยินผู้หญิงเขาคุยกันว่าถ้าใครไม่มีเฟซไอซีอ่ะ เขาจะไม่คุยกับเราด้วยครับ
ไม่เกี่ยวค่ะดิฉันแก่เกินวัยที่
เขาบอกว่าเราบ้านนอกครับผม
จริงๆคุณไม่ต้องคุยกับฉันที่เฟซไอซีก็ได้นะคะ
แล้วผมจะคุยกับคุณทางไหนอ่ะถ้าผมไม่เจอคุณอ่ะ
แค่ในนี้อะค่ะในนี้ก็ได้
อ๋อ แล้วถ้า ผมโทรไปหาคุณไม่รับอย่างเงี้ย ทำไงอ่ะ
แต่ก่อนอื่นคุณต้องรู้ time zone ฉันก่อนนะคะว่าฉันตื่นกี่โมง ฉันจะตื่น6 โมงเช้าถึงเที่ยง ถึงประมาณ4 ทุ่มแล้วฉันจะออกเมืองแล้วค่ะ
ถึง6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มแล้วออกเมือง
ใช่6 โมงเช้าอยู่ในเมืองถึง4 ทุ่มแล้วก็ออกเมือง
อืม ขอโทษนะคุณไม่ทำงานทำการเลยเหรอครับ
ดิฉันมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณหยองก็สร้างเฟซไอซีเพื่อมาดูโลกภายนอกมั่งก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้อง คุยกับดิฉันหรอกค่ะเอาไว้แบบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านอ่ะ
อ๋อ
อืม มันไม่ได้เอาไว้
อ่าฮะ
ในสังคมนี้มันไม่ได้แค่เอาไว้แบบจีบกันหรือว่าแบบอะไรนะคะ
อ๋อครับผม
เอาไว้แบบเสือกอะค่ะ
อ่าฮะ ผมไม่ค่อยผมเล่นไม่เป็นนะเดี๋ยวไปดูของใครไม่เป็นหรอกครับผม
แล้วคุณแล้วคุณไม่ได้เล่น คุณไม่เคยเล่นเฟซแบบจริงๆของคุณแล้วคุณก็เล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยหรอ
ก็เล่นนะครับ
อ๋อแต่มันไม่ยากหรอกค่ะ
อ๋อ ปกติผมเล่นไอ้นี่ครับ ไม่รู้พูดได้ไหมเล่นไออะครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ
อ๋อแล้วคุณเล่นไหมครับไออะ
เล่นค่ะ
ผมมันมีสเปคอยู่นะในใจผมอะ
สเต็กคุณอะเหรอคะ
ผมชอบผู้หญิงเล่นไอ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณจะตรงสเปคผมหรือเปล่านะ โนรีฟ
คุณ ฉันก็เล่นค่ะแต่ว่า แต่ว่า คุณจะคบกับฉันไหมคะ
คุณขอผมคบงั้นเหรอ เราเพิ่งรู้จักกันวันเดียวเองนะคุยกันจริงจัง
ใช่ ถ้าคุณขอฉันคุณบอกสเต็กคุณคือไอแต่ว่า
อ้าวก็ขอแต่
คุณยังไม่คบกับฉันเลย
อะไรไม่ได้ขอไม่ได้ขอเลยไม่ได้ขอเลยเข้าใจผิดแล้วบอกเป็นสเปคเฉยๆ
คุณจะได้ไอฉันไปได้ยังไง คุณก็ไม่ต้องเอาคุณหยอง
เอา
ฉันไม่สวยใช่ไหมคะคุณเลยปฏิเสธอ่ะ
อ่า ไม่ก็คือคุยวันเดียวอ่ะคุณมาขออ่ะ คุณมาขอคบอ่ะมันแปลกคุณโดนล่อซื้อมาใช่ไหมใครหลอกคุณมา
ฉัน รู้จักคุณมานานเท่าไหร่แล้วคะคุณหยองแค่ว่าฉันยังไม่ได้มีโอกาสพูดความในใจเท่านั้นเอง
โอ้ อืมแต่คุณเป็น ผมได้ข่าวมาว่าคนในแก๊งผมก็ชอบคุณนะมันจะลำบากใจเดี๋ยวผม
โอ้ยใครบ้างคะเนี่ยฉันอยากรู้จริงๆเลย
เยอะนะเยอะนะ มีคนชอบคุณอยู่นะในแก๊งอ่ะถ้าเกิดผมเป็นแฟนกับคุณเนี่ยน้องในแก๊งต้องโกรธผมแน่เลยอ่ะ
ใช้คำว่าน้องเลยเหรอคะเขาชอบฉันเขาก็ต้องมาจีบฉันสิฉันยังไม่เห็นใครมาจีบฉันเลยสักคน
แต่ คือถ้าเกิดเป็นแฟนผมเนี่ยผมต้องพาวรถทุกวันเลยนะผมไม่มีตังค์ไปพาวรถอะดิทำไงไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันจะเลี้ยงค่าพาวรถคุณทุกมื้อเอง
อืมก็ดีนะครับก็ดีก็ดีแล้วถ้าเกิดเราคบกันเร็วแล้วเราไปกันไม่ได้เนี่ยแล้วคุณจะเสียใจทีหลังไหมครับ
เสียใจค่ะที่ฉันจบกับแฟนเก่าทุกคนด้วยดีตลอดเลย
ถ้าเกิดไม่เป็นการเสียมารยาทเนี่ยคุณมีแฟนมากี่คนแล้วครับ
ในประเทศเหรอคะ
ในประเทศเหรออ่าในประเทศครับในประเทศ
ในประเทศมีแค่คนเดียวค่ะ2 ปีเพิ่งเลิกกันค่ะ
อ้าว อ๋อเหรอ แล้วมีนอกประเทศด้วยเหรอครับเห็นบอกว่าถามว่าในประเทศแล้วนอกประเทศคืออะไรอะครับอันนี้ผมสงสัยนะ
ใช่ ก็เรามีทั้งเออพูดผิดเรามีนอกและในคนเดียวกันค่ะซึ่งเลิกกันไปแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ผมไม่ค่อยเข้า
เลิกกัน ได้ประมาณ เลิกกันได้ประมาณ2 เดือนแล้วแต่ว่าถ้าพูดคุยกับคนคุยทั่วไปมันมีแน่นอนค่ะแต่เราไม่ได้มีใครเป็นตัวตนค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเรามีใครเป็นตัวตนก็คือเราก็รักแฟนเรามากค่ะ
อันนี้คือผมไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะผมขอถามได้ไหมคือเห็นคุณบอกว่าในประเทศก็คือในลอสซานโตสใช่ไหมมีคนนึงแล้วนอกประเทศมันคืออะไรเหรอครับอันนี้ผมไม่รู้ไงก็เลยแบบไม่ค่อยเข้าใจ
นอกประเทศก็คือบนฟ้าที่เรา import ไปไม่ถึงอะค่ะ
อืมอืมอืมอ๋อ อ๋อ กูรู้แล้วกู อืมอ๋ออ๋อ เข้าใจละ ไหนผมไม่รู้มาก่อนเลยครับไม่รู้มาก่อนมาเลยฮะ
ศัพท์บางศัพท์คุณก็ไม่น่าจะรู้ค่ะเพราะคุณน่าจะแก่เกินควรแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดิฉันสอน
อ๋อ
คุณจะได้มีสามัญสำนึก ในการใช้ชีวิตมากกว่านี้ค่ะ
<coughs> แล้วก่อนมาลอสซานโตสเนี่ยคุณอยู่ที่ไหนมาก่อนเหรอครับ
ซานโตสอะไรคะนี่มัน What City ค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
โอ้ย
ก่อน <laughs> ไม่มันคือลอสซานโตสที่มีกำแพงอยู่ครับตอนเนี้ย
ขออนุญาตฉ่ำเลยค่ะ
อืม
เฮ้ยคุณเคยดูไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่เคยเลยครับ
คุณเคยดูไอ้นี่ปะ เรื่องอะไรวะลืมแบบนึกก่อน เรื่องอะไรวะเกมออฟโทนอะเหมือนเลยนะ
อ๋อ เคยดูครับเคยดู อืม
ซีรีส์หนึ่งที่เราชอบมากเลยนะ
อืม ชอบใครครับ
ชอบหนังค่ะ
อ๋อ จอห์นสโนว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมระหว่างจอห์นสโนว์กับผมอะใครหล่อกว่ากันนะ
ก็ต้องเป็นคุณหยองอยู่แล้วค่ะ
<laughs> โคตรอวยอ่ะมันน่ากลัวว่ะมันเป็นสายลับสักอย่างเนี่ยคุณเป็นสายลับหรือเปล่าเนี่ยผมถามจริงนะ
อะไรนะคะ
คุณเป็นสายลับหรือเปล่า
สายลับใครอะ
คุณว่าต้องมีใครเนี่ยแกล้งคุณแกล้งส่งคุณมาแน่ๆนอน
ไม่มีครับเราสามารถให้คุณดูข้อความในแชทมือถือเราได้เลย
จริงเหรอ
ไม่ใช่เราไม่มีใครเลย มันลบไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ลบได้ปะวะ ลบไม่ได้ลบอ่ะมันลบได้ ไอ้แต่เราไม่เคยลบไงมันไม่เคยลบไงก็เลยไม่รู้
ไอบิลลี่ใช่ไหม ไอบิลลี่ใช่ไหม
เราไม่รู้จักบิลลี่เป็นการส่วนตัวครับ รู้จักน้องเฉยๆแต่ไม่มีคอนแทคครับ
มีกล้องอยู่แถวนี้ปะเนี่ยแกล้งผมใช่ไหม
มีครับ
ไม่มีใครชอบผมหรอกครับ
หน่องคุณยังปฏิเสธคนสวยแบบฉันนะคะมันคุณจะเสียใจนะฉันบอกเลย
ผมไม่เห็นใจอันนั้นคุณลองบอกมาคุณชอบทำไมคุณถึงชอบผมครับ
ฉันชอบสไตล์การแต่งตัวของคุณค่ะแล้วก็ชอบคำพูดคำจาที่มันดูไม่มีมารยาทแบบนี้
อ่ะ อ่ะอ่ะฮะ อ๋อ
พบกับดิฉันดิฉันพูดไว้ก่อนนะคะดิฉันเป็นคนพูดไม่เพราะค่ะ
ชอบ อ่าฮะมากอ๋อ
ฉันเป็นคนที่นิสัยเหมือนผู้ชายค่ะไม่ขี้หึงไม่ตามไม่จุกจิกค่ะ
ไม่ขี้หึงไม่ตามไม่จุกจิก
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดผมหนีไปมีกิ๊กล่ะ
ได้ก็แค่เลิกกันค่ะ ว่าเรา ไม่ใช่คนที่ไป ตามไปจุกจิกอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเห็นจะจะหรือว่าแบบ ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้คุณกับเราก็เลิกกันเลย
อ๋อ อ่าฮะ เป็นผู้หญิงที่น่าสนใจมากๆครับ แม่ง
แล้วเราก็ไม่ชอบผู้ชายขี้หึงค่ะ เพราะว่าเราไม่ขี้หึงเลย ไม่ชอบผู้ชายขี้หึงไม่ชอบผู้ชายจับผิดค่ะเพราะว่าเราเป็นคน
ไม่แต่มันแปลกไงอยู่ดีก็มา
friendly แต่ว่า ขอแค่ไว้ใจค่ะเราจะไม่ contact กับคนอื่นต่อแน่นอน เราจะแบบคนนั้นก็คือคนนั้นค่ะ ถึงถ้าคุยทั่วไปคุยได้ค่ะแต่จะไม่แบบจบจะจบแค่ตรงนั้นค่ะจะไม่แบบสานต่อใดๆนี่คือนิสัยเราค่ะเราเลิก friendly ไม่ได้ถ้ารับในข้อนี้ได้ก็โอเคค่ะ
โอ้ครับ แล้วคุณไม่ชอบผู้ชายเต้นเกาหลีจริงเหรอ
ถ้าได้ไหมคะดิฉันจะได้เก็บไว้พิจารณา พร้อมกับดิฉันร้องเพลงพี่แก้วสังกะสีอะค่ะ
อ๋อชอบพี่แก้วขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> คุณมันก็แต่งตัวคล้ายๆคุณอยู่นะพี่แก้วอะ
แต่งตัวคล้ายๆผมอ๋อคือชอบผมที่ผมหน้าเหมือนพี่แก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กูควรรู้สึกไง
สัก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 ลูปไหมคะสักสักสักแบบ อะไรวะใช้คำว่าสักอะไรดีอะสักยกไหมคะเต้นให้ดูสักยกหนึ่ง
อ่ะได้ครับได้ได้ครับได้ครับ
พร้อมกับเราร้องเพลงนะคะ
ได้ครับได้ได้
ค่ะพร้อมเลยยังคะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม โซเรมาดุยเดโซดีเดนาที พอค่ะ
อันนี้ร้องก็เหรอครับ
ใช่ค่ะมันร้องอย่างนี้จริงๆนะคะคุณไปลองฟังดูดิ
คุณมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงมากเลยนะรู้
แอม
คุณรู้ตัวหรือเปล่า
จริงค่ะรู้ค่ะ ฉันแบบคนโดนคนทักมาหลายคนละ
อ๋อ แล้วคุณมีลูกเงี้ยเขาจะโอเคเหรอครับที่มีพ่อหน้าตาแบบผมอ่ะอืม
ลูก ลูกดิฉันอยู่ซิกซิกค่ะซิกซิกไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้เล่นในประเทศละค่ะแต่ก็ยังแวะมาหาบ้างมาเที่ยวกับดิฉันบ้าง
อ๋อลูกอยู่ซิกซิกเหรอครับ
ค่ะลูกอยู่ที่อื่นค่ะ
อ๋อครับครับ อ๋อฮะ นั้นเดี๋ยว ได้นั้นเดี๋ยวกลับไปบ้านผมกันไหมไปบ้านผมกันไหมเมืองจะรีละ
แต่ ดิฉันอยากรู้ว่าคนในแก๊งคุณใครชอบดิฉันอะฉันงงมาก
ไม่มีหรอกครับผมพูดไปเรื่อยอะ
คุณ เออเห็นไหม ถ้าไม่ชอบมันก็คงมาจีบแล้วใช่ไหมแต่นี่มันไม่มีใครเลยอะ
เขาอาจจะจีบแต่คุณไม่รู้เรื่องหรือเปล่าครับ
ฮะใครอะ
ไม่รู้
นี่มันไม่เคยขออะไรฉันดิฉันอะไรอย่างนี้ฉันไม่เคยได้แบบเจอหรือคุยเลยนะ ปะ
ผมขอมือถือก่อนครับ มือถือ เลข1485หลังรีเข้ามาไหมพรุ่งนี้แล้วกัน6 โมงเดี๋ยวเจอกัน คุณไปนอนเถอะ
คุณไล่ฉันแบบ ไม่มีแบบ
ไม่ใช่ไล่คือมันก็นี่มันเวลาที่คุณต้องไปแล้วนี่
ไม่
คุณ
แต่ดิฉันอยู่ได้โอ้โห โหวินเทอร์เฟล ไปค่ะคุณหยอง
<laughs> วินอ๋อวินเฟล อ๋อคุณจะเข้ามาอีกเหรอหลังนี้คืนอ่ะ
ให้คุณจะไปนอนก็ไปแต่ฉันว่าดิฉันจะเข้ามา
เอาไหนบอกคุณอยู่ถึง5 ทุ่มไง
ก็เพราะมันเป็นวันหยุดไงคะวันพ่อนะคะ
วันพ่ออ๋อ ได้นั้นเดี๋ยวผมเข้ามาแล้วกันครับ มาต่อกันได้ครับ
งั้น ต่อ <laughs> ต่อ story เรา
ผมตรงไหนครับ
story ล่ะ หึ
ตอนที่หลัง
ต้องมาบ้านคุณได้ไหมอะ
ได้ได้